สวัสดีค่ะ พี่จอยออนวราใสคำบรรณารักษ์งานบริการสารสนเทศจากสำนักหอสมุด มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ วันนี้ก็จะพาน้องๆทุกคนนะคะ ไปรู้จักกับทรัพยากรสารสนเทศประเภทสิ่งพิมพ์กันค่ะ ว่าสิ่งพิมพ์เนี่ยคืออะไรนะคะ แล้วก็สิ่งพิมพ์ที่สำนักหอสมุดของเรามีให้บริการมีอะไรบ้างนะคะ พร้อมแล้วไปติดตามกันได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาทำความรู้จักกับทรัพยากรสารสนเทศประเภทสื่อสิ่งพิมพ์กันก่อนเลยค่ะ สื่อสิ่งพิมพ์นะคะก็คือสื่อหรือวัสดุนะคะที่ใช้ในการบันทึกหรือจัดเก็บความรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆ โดยมีการตีพิมพ์ลงบนแผ่นกระดาษนั่นเองค่ะ โดยจะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปนะคะสำหรับสื่อสิ่งพิมพ์ที่ห้องสมุดของเรามีให้บริการนะคะ ง่ายๆเลยก็จะมีหนังสือแล้วก็มีสิ่งพิมพ์ต่อเนื่องนั่นเองค่ะ เริ่มต้นกันที่หนังสือกันก่อนเลยนะคะ หนังสือของที่นี่ก็จะเริ่มต้นที่หนังสือทั่วไปภาษาไทยนะคะ หนังสือทั่วไปภาษาต่างประเทศค่ะ โดยจะมีการจัดเรียงตามระบบทศนิยมดิวอี้นะคะ ตั้งแต่หมวด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ จนถึง เก้าเก้าเก้า นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ห้องสมุดเราก็ยังมีหนังสืออีกหลากหลายประเภทเลยนะคะ จะแตกต่างกันที่เลขเรียกหนังสือตรงนี้นะคะ อย่างเช่นหนังสือวิจัยนะคะ หนังสือวิจัยเนี่ยจะมีเลขเรียกหนังสือที่ขึ้นต้นด้วยวอแหวนแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นวิทยานิพนธ์นะคะ จะขึ้นต้นด้วยวอแหวนพอพานแบบนี้ค่ะ หากเป็นหนังสืออ้างอิงนะคะ จะขึ้นต้นด้วยออ่างค่ะ สิ่งพิมพ์รัฐบาลนะคะ จะขึ้นต้นด้วยสอเสือแล้วก็รอเรือนะคะ หนังสือห้องข้อมูลล้านนานะคะ จะเขียนว่าลอนอหรือว่าเขียนว่าข้อมูลล้านนาแบบนี้นะคะ ต่อไปหนังสือเยาวชนนะคะ ขึ้นต้นด้วยยอยักษ์ค่ะ หนังสืออาเซียนแน่นอนนะคะ ติดคำว่าอาเซียนไว้ตรง call number หรือว่าเลขเรียกหนังสือแบบนี้นะคะ หนังสือนวนิยายนะคะ ขึ้นต้นด้วยนอหนูค่ะ และสุดท้ายนะคะ หนังสือสาขานิติศาสตร์นะคะ จะขึ้นต้นด้วยนอหนูต่อเต่าแบบนี้ค่ะ ในส่วนของสิ่งพิมพ์ต่อเนื่องที่ห้องสมุดของเรามีให้บริการนะคะ หลักๆเลยจะมีอยู่ สาม ประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทแรกนะคะ จะเป็นวารสารวิชาการค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีทั้งแบบที่เป็นตัวเล่มนะคะ แล้วก็แบบฉบับเย็บเล่มแบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นนิตยสารนะคะ นิตยสารเนี่ยจะให้ความรู้ในเชิงของบันเทิงคดีมากกว่าวารสารวิชาการนั่นเองค่ะ และสิ่งพิมพ์ต่อเนื่องประเภทสุดท้ายนะคะ ก็คือเป็นหนังสือพิมพ์นะคะ ที่เรามีให้บริการค่ะ และนี่ก็คือทรัพยากรสารสนเทศประเภทสิ่งพิมพ์ที่สำนักหอสมุดเรามีให้บริการทั้งหมดนะคะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ